เด็กสมัยนี้โตเร็วมาก เช่นเดียวกับน้องแตงโมปุณณาดาพรหมยศลูกสาวคนสวยของแจ๊สแจง ที่ตอนนี้โตเป็นสาวสวยสะพรั่งวัย 14 ปีแล้ว แถมยังเก่งมากๆด้านกีฬาไอซ์สเก็ต ลงแข่งขันคว้ารางวัลใหญ่ๆระดับประเทศมาแล้วหลายสนาม ล่าสุดแม่แจงได้ควงลูกสาวคนสวยไปออกเดทกันสองสาว พร้อมแชะภาพแม่ลูกสุดน่ารักระบุแคปชั่นว่า สูงเท่ากันแล้วงานนี้เหล่าชาวเน็ตแห่กดไลค์คอมเมนต์กันรัวๆว่า สวยเหมือนแม่เลย โมเอยิ่งโตยิ่งสวยลูก น้องคือสวยแบบแม่มาหมดเรคราคุณแจงคือสูงมาก น้องโมคือนางแบบแน่ๆ ว้าวสวยจังเลยคู่แม่ลูก สวยได้แม่แหละดูออก หยุดมองขาไม่ได้เลยขาสวยมาก เด็กสมัยนี้โตเร็วมาก เช่นเดียวกับน้องแตงโมปุณณาดาพรหมยศลูกสาวคนสวยของแจ๊สแจง ที่ตอนนี้โตเป็นสาวสวยสะพรั่งวัย 14 ปีแล้ว แถมยังเก่งมากๆด้านกีฬาไอซ์สเก็ต ลงแข่งขันคว้ารางวัลใหญ่ๆระดับประเทศมาแล้วหลายสนาม ล่าสุดแม่แจงได้ควงลูกสาวคนสวยไปออกเดทกันสองสาว พร้อมแชะภาพแม่ลูกสุดน่ารักระบุแคปชั่นว่า สูงเท่ากันแล้วงานนี้เหล่าชาวเน็ตแห่กดไลค์คอมเมนต์กันรัวๆว่า สวยเหมือนแม่เลย โมเอยิ่งโตยิ่งสวยลูก น้องคือสวยแบบแม่มาหมดเรคราคุณแจงคือสูงมาก น้องโมคือนางแบบแน่ๆ ว้าวสวยจังเลยคู่แม่ลูก สวยได้แม่แหละดูออก หยุดมองขาไม่ได้เลยขาสวยมาก